ไอ้นี่เขาป้องกันความ
ต้องการถ่ายให้แม่หน่อยแล้วก็พากไปด้วยเหมือนเห็นเขาในยูทูบเห็นไหม
เขาป้องกันอะไรนะเขาเรียก ป้องกันอันตราย
นี่นะคะเราอยู่ตรงเอ่อ
หยุด
ใช่ครับเพื่อน
อันนี้นะคะอะไร
เพราะว่าหนูไม่ใช่สายแบบนั้นหนู
เอา แม่เขาเป็นสายนั้นหนูก็เป็นตามแม่
แม่ก็ไม่ได้สายแบบนั้นเหมือนกัน
ๆแม่สายเวนเจอร์
แม่เขาเป็นถ่ายสายถ่ายธรรมชาติแล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติไม่ได้ภาค
ผมมาสายภาค <laughs> ถ่ายวิดีโอแต่ไม่อยากถ่ายนานเดี๋ยวไฟล์เต็ม
ถ่ายติดผีเหรอ
ไม่ใช่พ่อ
อยากให้ติดเหมือนกันนะ
ดูแต่หนังผีอย่างเดียวเลย เปิดไปเจอทีไรก็ มีแต่เสียงหลอนๆพ่อละขนลุก ตลอดเลย
ไม่รู้ไม่รู้
เห็นกังหันลงใกล้ๆไหม ขวามือเรา
เห็นแล้ว เห็นซะดี
ไม่ไม่เปิดกระจกถ่าย รถกระจกลง
กังหันลมอีกแล้ว เอาชัดๆ นะ
ว้าว
เอากล้อง
คือ ไม่ไม่คือคนแบบ
กล้องไหนล่ะน้ำหายไปแล้วกล้องเปิดไม่ติดเลยไม่ได้น้ำเลย
อุ้ยอะไร
<laughs> มาเปิดไม่ติดอะไรตอนนี้วะ
กระดาษอะไร
ไม่รู้แม่
เซ็งเลย
ไม่เป็นไรอะแม่
ก็กดเปิดกล้องไม่ติดอ่ะ
ไม่เป็นไร
วาสนาจะไม่ได้น้ำ
อ่ะแค่นี้
พี่บ้านปิดหรือยัง
จริงเราควรจะเอารับลมธรรมชาตินะอากาศบริสุทธิ์นะเนี่ย
ปิดไรแม่ ปิดแล้วแม่